อ่าวันนี้เราจะพามาหาคำตอบในช่วงนี้ ช่วงนี้มีปัญหาที่ว่าอ้อยสุพรรณห้าสิบที่หลายๆคนซื้อไปทำไมสีถึงคล้ำ วันนี้เราเลยจะ มาหาคำตอบด้วยการที่ตัดอ้อยลำแก่ที่อายุ สิบเอ็ด สิบสอง เดือน ไปเทียบกับอ้อยที่อายุ แปดเก้า เดือนที่ลำสีเขียวแบบนี้ แล้วเราจะรู้คำตอบพร้อมๆกันวันนี้ ไปไปตัดอ้อยกัน อ่านี่เรามาเปรียบเทียบสีให้ดูกันก่อน นี่คือลำอ่อนในกอเมื่อกี้ที่เราตัดมา แล้วเนี่ยเราเลื่อนมาอีกมากอที่อายุมันมากกว่า ก็คืออันเนี้ยประมาณ สิบเอ็ด เดือน ลำมันเริ่มจะสีเหลืองแล้ว เหลืองเหลืองยันโคนเลย อ่าก็ถือเป็นอ้อยแก่ เดี๋ยวเราจะตัดลำนี้ไปด้วย แล้วเราก็จะไปตัดอ้อยที่ดอก อ่าอีกลำหนึ่งนะ เป็นสามลำไปเทียบสีกันเลย โอเคเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาตัดกันเลย นี้เป็นอ้อยที่เป็นอ้อยโซนที่อายุเยอะทั้งหมดเลย สีจะเหลืองเข้มขึ้นมาอีก ให้ดูที่สี อันนี้น่าจะสิบสองเดือนนะเนาะ เกินสิบสองเดือน แล้วก็ออกดอก อ่า นี่เป็นอันสุดท้ายแล้วเราจะเปรียบเทียบกันสามลำนะ โอเค เราจะตัดเลยตรงนี้ ลำนี้แล้วกันเนาะ นี่ได้มาแล้วลำที่สาม ไป อ่ะเรา ได้ลำอ้อยมาแล้ว ก็คือตัวเนี้ยอายุแปดเดือน เขียวเลย เขียวปี อันเนี้ย สิบเดือน สิบเดือนเนาะ โดยประมาณ สิบเข้าสิบเอ็ดแหละ แล้วตัวเนี้ย สิบสองเดือนขึ้น มันก็ไล่กัน มันไล่กันตรงที่ มันอยู่แปลงเดียวกัน แต่ว่ามันไล่กันตรงที่การตัดใช่ไหมพอเราตัดปีที่แล้วเดือนไหนมันก็จะนับหนึ่งที่นั่นนะ มันก็ไล่ตัดมาอันนี้ตัดก่อน พอมาปีนี้มันก็แก่ก่อนเนี่ย มันออกดอกเนี่ยคือลำที่ออกดอก อันเนี้ยลำที่กำลังจะแก่เริ่มสุกเห็นไหมสีสีเหลือง อันเนี้ย แปดเก้าเดือนนี่แหละ มันก็อ่อนแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปไปทดสอบพร้อมๆกันว่า สามลำเนี้ยสีจะเหมือนกันไหม จะค้ำไหม จะเปลี่ยนสีไหม ไปไปดูคำตอบกันอีกทีนึง มาถึงที่ รีดน้ำอ้อยแล้ว นี่เป็นลำอายุแปดเก้าเดือนที่บอกสีเขียว อันนี้ สิบ เดือน อันนี้ ก็น่าจะประมาณสิบสองเดือน ที่ว่าออกดอกตัวนี้ออกดอกตัวนี้ตัวเริ่มแก่เห็นไหมสีจะเปลี่ยน นี่อ้อยเหมือนเกือบอ่อน แล้วก็มาสีเริ่มแดงเหลือง แล้วก็อันเนี้ย จะเหลืองเข้มเหลืองเหลืองชัดขึ้น เนี่ยมันเหลืองจนเห็นได้ชัด ถ้าเทียบกันแบบนี้คือแบบเหลืองเขียวเลยใช่ไหม นะ เดี๋ยวเราจะขูดเปลือกแล้วก็ รีด มาเดี๋ยวไปขูดเปลือกกันเลย นี่เป็นลำที่อายุแปดเดือน เราต้องล้างก่อนเพื่อที่จะไปเข้าเครื่องรีด นี่อ้อยอายุแปดเดือน ลำ สิบเดือน นี่ อันนี้ลำอายุสิบเดือน เริ่มเหลืองขึ้นมาเนาะ นี่เป็นลำอายุสิบสองเดือนเห็นไหม จะสีเปลือกอันเหลืองขึ้นเลย ชัดๆเลย ทำการรีดน้ำเสร็จแล้ว อันนี้แปดเดือน อายุแปดเดือนลำที่ลำเขียวเนาะ นี่ก็ลำที่เริ่มเหลือง อ่า อายุสิบเดือน อันนี้อายุสิบสองเดือนคือเหลืองจัดๆเลย <laughs> แก่จัดนี่ เราก็ทำเครื่องหมายไว้ที่หัวตรงนี้ ปุ๊บ ก็เท่าที่เห็นด้วยตาเปล่าตอนนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำสีเขียว อันนี้ก็จะเริ่มเหลืองขึ้นมา จะเป็นเขียวอมเหลือง
อืม
ส่วนอันนี้มัน มันก็คล้ายๆกันนะ แต่มันจะเหลืองมากกว่า ถ้าดูในกล้องไม่รู้ดูออกไหมนะ
อืม
เออ อันนี้มันจะเหลืองแบบออกเหลืองทองเนาะ อันนี้จะเขียวอมเหลือง อันนี้เขียวใสๆ ใสๆแบ๊วๆเลย อ่า ก็สรุปก็นี่แหละ เป็นอ้อย แบบเขาเรียกอะไรที่เริ่มรีดได้ก็แปดเดือนเนาะ สิบเดือนนี่แก่กำลังดีนะ ส่วนอันนี้อาจจะแก่เกินไปหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ เริ่มออกดอก สิบสองเดือน เออ แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อีก
หนึ่ง
กี่ชั่วโมง
หนึ่งสองไหม
เออ เราทิ้งไว้สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
เดี๋ยวเราจะพากลับมาดูว่า สองชั่วโมงผ่านไปสียังเหมือนเดิมอยู่ไหม อ่ะ โอเค มาแล้วก็ชั่วโมงกว่าๆเนาะ เกือบสองชั่วโมงแหละ เรา เรารีบเราจะทำอย่างอื่น ก็สรุปแล้วคือนี่ แปดเดือนสียังเขียวสดใสเลยนะ ข้างนอกกล้องนะ
อืมใช่ค่ะ
ส่วนนี้ก็เป็นสีเหลืองที่เข้มขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ทำไมในกล้องมันออกสีน้ำตาลก็ไม่รู้
ในกล้องใช่
เออ มันเป็น มันก็ยังเป็นเหลืองน้ำอ้อยอยู่นะ ตัวนี้ก็เหลืองเหมือนกัน ก็จะคือจะค้ำขึ้นนิดนึงเนาะ เอ๊ะ ทำไมสิบสองเดือนถึงไม่ค้ำเท่าสิบเดือน เอ๊ะ อันนี้เราต้องมาแก้ไขกันอีกทีหนึ่งว่าทำไม เป็นเพราะดินที่ปลูกไหม หรือว่าเป็นที่น้ำ เอ่อ เอ่อ ลำอ้อยที่ดูด ดูด เอ่อ น้ำขึ้นไปเยอะไหม เพราะดินที่ปลูกเป็นดินสีแดงเนาะ เป็นดินเหนียวสีแดง งั้นอันนั้นเราจะไปทดสอบกันอีกทีหนึ่ง แต่นี่คือผลลัพธ์สำหรับอ้อย แปดเดือน สิบเดือน สิบสองเดือน ก็จะได้แบบนี้เลยนี่ มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้เนาะ แช่น้ำแข็งเย็นๆ มันก็ยังจะหวานหอมเหมือนเดิม สีคล้ำลงนิดนึงสำหรับอ้อย อ้อยที่แก่ เออ เดี๋ยวถ้ามีอ้อยที่มากกว่า สิบสองเดือน แล้วแบบก็ออกดอกเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเอามาทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีหนึ่ง ก็นี่คือผลสรุปของอ้อยทั้ง อ่า สาม เอ่อ สามช่วงอายุที่เราเอามาทดสอบวันนี้ ก็ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวมีอะไรคลิปหน้า เดี๋ยวเราอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอีกที บ๊ายบาย